สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง เช เช Play ครับวันนี้เราจะมารีวิวรถตักกันนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับรถตักล้อตะขาบ นะครับนี่เป็นแบบนี้ นี่เดี๋ยวเรามาแกะออกกันเลยครับแกะง่ายๆเลยนะครับนี่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่เปิดประตูได้ด้วยนะครับ นี่เปิดประตูได้ด้วย นี่เท่มากๆเลยนะครับ นี่ล้อตะขาบหมุนได้นะครับอันนี้ก็ยกขึ้น ยกขึ้น นี่ ยกขึ้นค้างไว้ได้นี่ครับ แล้วก็ เอาลงนะครับยกขึ้นค้าง อันนี้ก็กดตักนะครับนี่ อืม สูงมากๆเลยนี่สูงขนาดนี้นะครับตัก นี่ก็ลงนี่ เวลาเดินล้อตะขาบก็หมุนไปด้วยนะครับนี่เท่มาก ประตูเปิดออกคนขึ้น นี่เรียบร้อย เครื่องยนต์อันนี้เหมือนจริงมากๆเลยนะครับนี่เครื่องยนต์ เครื่องยนต์รถ ครับนี่ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนี่ รถตักได้เอง เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน ลงไปข้างล่างจะลงยังไงถอยก่อน นี่ นี่ อึ๊บ ไปข้างหน้า หมุนล้อด้านนี้นี่ไปได้แล้ว ก็ทำยังไงต่อนี่ตักดิน เลี้ยวก่อน เลี้ยวหันไปด้านนี้ นี่ หันไปด้านนี้ นี่เรียบร้อยปิดประตูตักดินเลยโอ้ปิดนะปิดเข้าล็อกด้วยโห โอ้นี้ก็เปิดได้ เปิดได้สองประตู นี่ เปิดได้สองประตูนะครับ นี่ประตู ปิด นี่ อืม เดี๋ยวเรายกตัก นี่ ตักลง ตัก ตักก่อนอืด เดี๋ยวไถก่อน ถอยเอาถอยหลังตีตีตีเอานี้ลง อืด ตรงนี้ไปข้างหน้าอืด อื นี่ลอยเอานี่ขึ้น แล้วก็ไถ อ
ไหนยกยกหืมุนล้อตะขาบให้ดูหน่อยสิ
ม ฮะ
ยกยกหมุนล้อตะขาบด้านโน้นข้างนี้หมุน
หมุนล้อตะขาบนี่
หมุนสองด้านไหมแล้วหมุนด้านไหนอ๋อทีละด้าน
ล้อตะขาบเหมือนจริงจัง นี่เสียงรถ เหมือนเสียงรถ Backhoe เลย อืม อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ผมเลยครับชมคลิปใหม่ได้ในเวลาสองทุ่มนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ประตูตักโอ้ยอันนี้ ใส่ได้นะครับ นี่มีล็อกให้ใส่ นี่เข้าแล้วหนึ่งล็อกสองล็อก นี่อืม